กลับมาช่วงนี้ยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่สงขลานะครับแล้วก็จังหวัดทางภาคใต้นะครับเพราะว่าต้องไปดูความเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับซึ่งท่านเนี่ยได้รับบทบาทเป็นผอ.ของ ศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ
อืม ค่ะ
หรือว่าสนพ.คือผมต้องอ่านชื่อหน่วยงานให้ท่านผู้ชมฟัง
หลายหน่วยตอนนี้
เพราะตอนนี้มีหลายหน่วยงานมีหลายศูนย์มากนะฮะแล้วผู้บัญชาการเหตุการณ์เนี่ยก็สับสนเหมือนกันนะเพราะว่า
อืม ค่ะ
อย่างตัวของผู้กองธรรมนัสเองถ้าจำกันได้ท่านนายกเองก็ประกาศเลยบอกว่าให้เป็นผู้บัญชาการสถานการณ์หน้างานใช่ไหมแล้วเมื่อวานนี้นายกเป็นคนพูดเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าในพื้นที่เนี่ยผู้กองธรรมนัสก็เหมือนนายกนั่นแหละก็คือเหมือนเป็นนายกอ่ะสั่งการอะไรต้องทำตาม
อืม คือมีการแบ่งงานรองนายกด้วยนะคะเมื่อวานให้ไปดูจังหวัดต่างๆ
ครับ
แล้วผู้กองธรรมนัสเนี่ยก็ได้รับหน้าที่ในการดูแลพื้นที่สงขลาด้วยแต่ขณะเดียวกันก็มีตำแหน่งของผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ดูสงขลานะ เนี่ย
ที่มาเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์อีกท่านหนึ่งด้วย
ครับ คือผมฟังจากข้อมูลจากทางรัฐบาลไม่ตรงกัน
ค่ะ
นายกบอกว่าผู้กองธรรมนัสนะตอนนี้เนี่ยในพื้นที่เป็นเหมือนนายกเลยอ่ะ
อืม
สั่งการได้หมดเลยนะฮะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็คนรัฐบาลเหมือนกันกับบอกว่าผู้บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่จริงๆต้องเป็นผบ.ทสส
อืม
สรุปแล้วยังไงกันแน่แต่เดี๋ยวจะพาไปดูว่าผู้กองธรรมนัสคนเดียวเนี่ย
ค่ะ
คือหลายคนก็แซวนะ
อืม
ว่าท่านเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งเหมือนกันนะ
โอ้หลายตำแหน่งนะแล้วก็เห็นคลิปเห็นภาพท่านเยอะทั้งที่ท่านเนี่ยถ่ายมาเองนะคะในโซเชียลก็จะอัปเดตตลอดรวมถึงที่เวลานักข่าวไปเจอนะ
ครับ ครับ
เมื่อวานนี้ท่านก็เหมือนตัดพ้อเหมือนกันบอกนักข่าวเนี่ยนะอย่าไปเบี่ยงเบนประเด็นอย่าไปต่อว่ากู้ภัยต่อว่าเจ้าหน้าที่ซึ่งจริงๆนักข่าวหลายคนบอกไม่เคยมีใครต่อว่าเลยนะแล้วท่านก็บอกผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่รู้ดีที่สุดนอนตีสองตื่นตีห้า
ครับ ครับ หลายคนก็บอกว่าอย่าไปว่าท่านท่านก็ทำงานจริงๆนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี่บอกว่าก็เคลียร์รถกันใช่ไหมไอ้สะพานข้ามคลองอุตภเปาเนี่ยที่มันกีดขวางเส้นทางการช่วยเหลือก็ต้องเคลียร์กันไปรวมถึงที่ต้องเคลียร์อีกหนึ่งอย่างคือเคลียร์กับคุณเปิ้ลนาคอนด้วย
นี่ เออ ค่ะ อืม โอ้โหเคลียร์ใจ
เห็นบอกคุยกันแล้วนะฮะเรียบร้อยแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องไปดูกันหน่อยเพราะว่าอย่างในพื้นที่เขต8เนี่ยถ้าเรามองข้ามปัญหาเรื่องที่บอกว่าเขต8เป็นพื้นที่ที่มีปัญหา
ค่ะ
มีการยิงปืนไล่หลังกู้ภัยมีการตะโกนว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือแต่พื้นที่เขต8เนี่ยนอกจากจะยากในเรื่องความปลอดภัยของทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยในการเข้าไปช่วยเหลือแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของน้ำที่มันสูงมากคุณน้องมันต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญเข้าไปช่วยเหลือกันนะครับไปดูกันหน่อยนะครับเพราะว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับมีการไป
ค่ะ
เคลียร์เรื่องของเส้นทางสะพานข้ามคลองอู่ตะเภา
อืม
หน้าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ซึ่งตรงนี้เนี่ยการจราจรติดขัดนะครับเนื่องจากมันก็มีรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของประชาชนมาจอดหนีน้ำท่วมกันเต็มพื้นที่ทำให้รถของเจ้าหน้าที่แล้วก็เรือของเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในเขต8ได้อย่างเต็มกำลังนะครับแล้วจากการสำรวจพบว่าถนนเพชรเกษมตั้งแต่ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่เป็นต้นไปเนี่ยระดับน้ำยังคงสูงแล้วยิ่งเข้าไปลึกน้ำก็ยิ่งสูงเนี่ยนะครับทำให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผอ.นะครับของสนพ.เนี่ยก็ต้องมาจัดการตรงนี้นะครับโดยมีการนำทีมงานทั้งจิตอาสาแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจัดระเบียบรถยนต์ของประชาชนที่จอดไว้บนสะพานข้ามคลองอู่ตะเภานะครับโดยมีทางคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มาร่วมภารกิจนี้ด้วยเพื่อเปิดทางให้รถยกสูงแล้วก็เรือเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดค้างแล้วก็ไปแจกอาหารให้กับประชาชนในเขต 8 ได้นะครับโดยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยท่านบอกว่า เส้นทางตรงนี้รถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์จอดเต็มเส้นทางจำเป็นต้องใช้การยกและการผลักดันออกนะครับเพื่อเปิดเส้นทางทั้งหน่วยงานราชการและจิตอาสาก็จะได้เปิดทางมุ่งหน้าไปที่เขต 8 นำอาหารและเครื่องดื่มไปให้กับประชาชนที่ติดค้างอยู่ซึ่งจะต้องบูรณาการร่วมกันกับหลายภาคส่วนลองดูบางช่วงบางตอนนะครับ
อันนี้ว่าสายกันไปเราทำงานกันไม่มีหยุดเลยเมื่อคืนผมก็นอนตี 2นะครับพี่น้องสื่อมวลชนต้องนำเสนอในสิ่งที่ให้กำลังใจจิตอาสานะ ให้กำลังใจหน่วยงานราชการนะเราอย่าไปด่าอย่าไปเขาว่าเขานะครับผมอยู่ตรงนี้พื้นที่เนี่ย ผมนอนตี 2ตื่นตี 5เนี่ยเพื่อมาประชุมและสั่งการเนี่ย สถานการณ์มันเข้าไปไม่ได้น้ำมันเชี่ยวนะครับเรือมันเมื่อคืนนี้เรือศูนย์ลำหนึ่งเราต้องไปกู้เรือออกมานะครับ นั้นนำเสนอข่าวเนี่ยรบกวนว่า อย่าเบี่ยงเบนความเป็นจริงในพื้นที่นะครับผมอยู่ในพื้นที่ผมรู้ดีนะครับ
นี่ท่านก็คุยกับนักข่าวท่านก็เหมือนกับใช้คำว่าอะไรดีคุณน้อง
ค่ะ ตัดพ้อคือบอกว่าอย่าบอกว่าช้าเกินไปคือนักข่าวถามนะคะว่า
อืม
มันช้าเกินไปหรือเปล่ากว่าจะลงพื้นที่กันมาแล้วเคลียร์ได้ขนาดนี้มันล่วงเลยมาหลายวันท่านบอกอย่าบอกว่าช้าไปท่านอยู่พื้นที่เนี่ยรู้ดีที่สุดนี่
อืม ครับ แล้วท่านก็ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลไม่ได้ช่วยเหลือช้านะตนเองอยู่ตรงนี้พยายามทุกวิถีทางเพื่อเข้าหาประชาชนแต่ว่าเนื่องจากตอนที่เกิดเหตุน้ำท่วมสูงเนี่ยกระแสน้ำแรงต้องเข้าใจว่าจิตอาสาเข้าไปไม่ได้นะครับก็เลยต้องใช้วิธีการดรอปอาหารเนี่ยหรือว่าหย่อนอาหารลงไปผ่านทางเฮลิคอปเตอร์แล้วก็โดรนสำหรับการแจกจ่ายอาหารนะครับมีการแบ่งพื้นที่ตามเส้นทางรถไฟโซนตะวันออกตะวันตกซึ่งโซนตะวันออกทหารเนี่ยลำเลียงอาหารแจกจ่ายวันละหลายหมื่นกล่องแต่ก็ยังไม่เพียงพอส่วนโซนตะวันตกนะครับที่ผู้กองธรรมนัสรับผิดชอบเนี่ยก็มีการลำเลียงอาหารผ่านทางโดรนเรือจิตอาสาแล้วก็เรือประมงตลอดทั้งวันทั้งคืนยืนยันว่าช่วยเหลือเต็มกำลังนะครับ
มีความเคลื่อนไหวกรณีของคุณเปิ้ลนาครศิลาชัยซึ่งก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์ในรายการกรรมกรข่าวพี่เปิ้ลเองก็สะท้อนหลายปัญหานะคะทั้งเรื่องของการเข้าถึงพื้นที่รวมถึงจำนวนผู้เสียชีวิตพี่เปิ้ลบอกว่าตอนแรกเมื่อวานช่วงเช้าที่รัฐบาลบอกนะคะว่า
ครับ อืม
6-7 ศพ
ครับ
พี่เปิ้ลยืนยันว่าเอาเฉพาะตัวเองเจอเนี่ย 6 ศพไม่อยู่แน่นอน 7-8 ศพบางครอบครัวเนี่ยเขาเสียชีวิตในบ้านกลับไปเก็บก็ไม่ได้ปรากฏว่าต่อมาผู้กองธรรมนัสเนี่ยโฟนอินเข้าไปชี้แจงในรายการเหมือนว่าข้อมูลจะขัดแย้งกันสุดท้ายหลังรายการเป็นภาพนี้นะคะปรากฏว่ามีการนัดหมายมาเจอกันผู้กองธรรมนัสเองก็อธิบายเรื่องของขั้นตอนต่างๆให้พี่เปิ้ลนาคอนเนี่ยได้ฟังนะตัวของพี่เปิ้ลเองก็บอกว่าจริงๆตัวเองก็อยู่ตรงนี้แหละมีอะไรก็พร้อมจะช่วยทำงานอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็มีการสอบถามไปที่ผู้กองธรรมนัสเป็นห่วงเรื่องของการเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตด้วย
ครับ ครับ
ฝั่งของผู้กองธรรมนัสก็อธิบายให้ฟังนะคะบอกว่าตามกฎหมายเนี่ยมันจำเป็นต้องให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบก่อนบันทึกข้อมูลต่างๆตามขั้นตอนถึงจะสามารถเคลื่อนย้ายร่างได้ตามระเบียบที่กำหนด
อันนี้ผู้กองเนี่ยพูดเหมือนกับคุณหญิงพรทิพย์นะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก็บอกเหมือนกันว่าจริงๆเนี่ยสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยไม่ควรจะให้กู้ภัยเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายศพออกมาเองนะควรจะต้องมีเจ้าหน้าที่ไปร่วมตรวจสอบด้วยหรือเปล่าแบบนี้
ค่ะ ใช่เพราะมันจะเป็นการ record เรื่องของสาเหตุแล้วก็จริงๆเรื่องของการเยียวยาที่หลังจากนี้ยาวเลยนะคะปรากฏว่าเมื่อวานหลังจากที่เหมือนมีความขัดกันในรายการนะวิวาทะกันในรายการสุดท้ายปรากฏว่าเป็นภาพทั้งคู่กอดกันเดี๋ยวลองดูคลิปบางช่วงค่ะ
ครับ มีวิวาทะกัน
ตอนนี้พี่เปิ้ลนะพี่เปิ้ลฝากประชาสัมพันธ์ว่าเราจะเนื่องจาก
ก็ปรึกษาแกตลอด
หาดใหญ่มันเป็นรูปกระทะไอ้
อ่า
รูปกระทะแบบนี้
อ่าฮะ
พอน้ำในคลองที่ผมพูดเมื่อกี้
ครับ
ถึงจะลดจริงแต่น้ำท่วมขังเราต้องสูบออก เดี๋ยวเราสูบออก เดี๋ยวตั้งเครื่องสูบน้ำทั้งหมดโดยกรมชลประทานและกรม ของปภ.
แต่พี่เตรียม
เข้าไปช่วย
ไว้หมดแล้ว
เตรียม ครับสั่งการผมสั่งการเมื่อเช้า
โอเค ดีครับ ดี
เหนื่อยนะสู้นะสู้ๆต่อ
โอ้ พี่มีอะไรพี่แจ้ง
เหมือนเดิมผมตัวพี่เปิ้ลเหมือนเดิมครับผมครับผม
พี่ ใช้ผมได้เลยนะเรียกผมใช้ได้เลยนะตลอดเวลานะ ครับพี่ เดี๋ยวผมจะรอเสียงพี่อยู่ข้างบน
สู้ๆต่อ โอเค
ยังคิดเลยแหมอยากจะยังคิดเลยว่าอยากจะขอขึ้นฮอไปดูกับพี่สักหน่อย
ไม่เดี๋ยวผมจะลงที่สภาแล้ว ตอนแรกวันนี้จะให้ขึ้นหอแต่ว่าหอมันล้าแล้วมันไม่ไหวแล้วมันล้าแล้วสู้นะ
อ๋อใช่
สรุปคุยกันปรับความเข้าใจกันแล้วกอดกันแล้วก็หลังจากนี้ก็ไปช่วยประชาชนเหมือนเดิมพ
สู้ๆต่อ
ค่ะ
ี่เปิ้ลก็บอกชัดเจนนะฮะว่าผมอยู่ตรงนี้มีอะไรเรียกใช้ผมได้ทันทีครับก็บอกกับผู้กองธรรมนัสแบบนี้นะครับคราวนี้อย่างที่เราเกริ่นไปที่หลายคนก็แซวว่าโอ้โหผู้กองเนี่ยท่านมีความสามารถหลากหลายนะคุณน้อง
ค่ะ
ไปดูกันหน่อยว่าณตอนนี้เนี่ยท่านดำรงตำแหน่งอะไรบ้างนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าตอนนี้ดำรงตำแหน่งสำคัญต้องดูแลประชาชน6ตำแหน่งด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งรองนายกตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเป็นผู้กำกับดูแลกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์แล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำและภัยพิบัติหรือว่าเป็นผอ.ของสนพ.จากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่สงขลาล่าสุดเนี่ยนะครับ
อืม